ต้นมะม่วงน้ำดอกไม้ต้นนี้เนี่ยหน่อยไม่อยากให้ต้นไม้ของหน่อยสูงจะได้เก็บ จะได้เก็บไม่ยากนะ พอดียังมีกองฟางอยู่เนี่ยก็เลยจะขึ้นมาตัดเดี๋ยวเผื่อวันหนึ่งใช้ฟางหมดจะขึ้นลำบาก หน่อยก็จะแต่งโอ้กองฟางยุบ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  เพราะว่ามันโดนฝนนะทุกคนรีบตัด หน่อยตัดไปหนึ่งรอบแล้วทีนี้หน่อยจะเอาไว้แค่ยอดเดียวพอ ให้เขาแตกทรงพุ่ม คือไม่อยากให้ต้นมันสูงนะทุกคน เราก็จะเลือกเอายอดหลักๆไว้เอายอดไหนดีเนาะ โอ้ตัวนี้ไว้ยอดหนึ่งแล้วกัน เพราะจะได้ให้เขา แตกทรงพุ่มออกไป อันนี้มันไม่สวยเราก็เอาออกไป เพราะว่าหน่อยไม่อยากให้ อันนี้เอาเป็นยอดไว้อันเดียวพอ ให้เขา